สะไปดีพี่น้องไปพี่น้องไปเล่นน้ำร่วมกันเด้อสิพาพี่น้องบบไปเล่นน้ำได้เลยไปเล่นน้ำต้นคำพี่น้องไปรีวิวบ้านใกล้ๆอยู่พี่น้องเราจะไปเล่นบ้านยังไงแต่ตอาจจะเล่นแต่นี่มองเล่นเป็นบ่้อดนะพี่น้องเลยไปเล่นน้ำมาเราจะเดินทางไปเล่นบุกินี่พูดหน้าพ่นบ่ เลี้ยงัวกนาพี่น้อ,นองไปเลีนน้นั่นกันเด้อขี้น้องอทางี่นอ้นอ,งงองไปของของข้าวบ้านกันบ้องบ้านต่อบ้านกันหนอยพี่น,อน,น้อ,นนนองไปใจแต่ว่ามันมีพามียันบอร์ดอ่อนทางกัาบ้านกันแต่เมื่อไหร่ก็ทาามนตน่ออยู่ ก็ทาง้าบ้านกับทางลงหน้าบ่ได้สิครับเสาอยู่ที่หนมันก็เล่าได้เาไปประมาณสองกิโลี่นนองดูสิี่เรานทางสั่งไปเด็กีิน้องเดนทางยำนเป็นสิ่งะ้ง้นตกเลี้ยนเลี้ยนเหนเดยเี่ยวหนาขนาดมีแล้วว่ามีหินมีแต่หินด้ย ทเทียเ่ยวยากนะลายชาวบ้านสมขา,าไปหน้าว้วเยบซ้ำกันไปอีกน้อยกับสีหอดะลาตายตายตายสีหอดันเอเลยบ้านน่าจะลี่กต้องมีผันดําหน้าบันเลยนิหน่อยดูแล้วนี่ดูดท่าแล้วก็มีเฉียวบานเร็ดําแล้วบเ,เลยข้าวเลยว่าไปแล้วกา กูฮักกับโต๊ะขมีเนาะแม่นวะ่ะไร้น้ำแล้ว,วกูมีน้องไทยแล้วเนาะประจูน,น้ำมาได้กินเนาะสีพอสแลว้วบาท ผีเนดำหละบ้านใกล้กันเนี่นอ้องห่างกันกิโลเดียว่อซำนันเนาะแม่น,น,มน,นบ่หบ่หกกิโลสำ้ำเนาะไปก็ไลยจากบ้านนาสลิกับบ้านนาหาโอ้ผืนวานน้ำเป็นำดำน้ำเป็น,ล,นล,ละทังหนีเนาะแค่นี้งคาพานว่าน,น,น,นเอาเปิม,เปม,เปมือี่นองแดเบิดมือปรเด็น จะมีมจะข้าไปในบ้านเอาเอาไปออกกกลบ้านไปอีกหนึงจัวะแนเท้องท้ายเปเสียท้ายน้ำเป็นบ้านมใหญ่ในจันลีสิบ้ันนกันกับบ้านเราเนาะเปนบ้านบ้านไาใหญ่ก็เยี่ยเนบ้ากเนจักเมื่อสิเลมีบิวี่น้องเบสบ้านแทวกลางทางบ้านใกล้ใกล้ันบ้านใกล้ๆกันมีไปา

ไ้าเอไปนเาเรียนแบกีน้องเลยออกออไปนอกบ้านอีกน้อยนึงลงไปในหอนแล้วมันนี่หอนแลวพี่น้องเลยออกมาวิบ้านเพิ่น้อยนึงไมารีวิวกับพี่น้องเบงไรเมือนันมดใมีเวลาไปเดีพี่น้องเลยพอดีวันน,นี้มีเวลานอะรบ้างที่พี่น้นนนนอง หน้าแรกเล่นบล็อกแตกเล่นล็อกเปนลักสะเป็นเหตุบ้านมีเห็ุได้สามารถเหตดได้ทงอะไรเที่เพี่เห็ุเกลือนักประสงการ์กันมีคนมาเล่นเปินซีมาพากการขาของประสงการส์ซีมารีวิวพี่น้อง บ้านในประเทศเป็นเขื่อนพี่น้องยามสงการเด้อยามผลพี่น้องยามผลนำเขึ้นเต็มอะได้นั่นจะพุ่นกระป่าสวนยางเด้อพี่น้องเป็นจีดเลมันบ่อยแต่กีดได้หลือได้เหรอพี่น้องทั้งผ่านทางบ้านนี่เป็นสิปลูก ต้นยางลายได้พี่น้องเลยต้นยางบ้านใกล้เคียงบ้านลักษกฟรอยมีแบบนี้ดอกพี่น้องเลยมีปาลายไว้แดงไหมมีปลายปลายกวงเต๋อพี่น้องเลยครัปลายหัวฝน,น<ม>ปกติสิมีนักเคียนเล็กน้อยพากันมานเล่นน้ำอย่างนี้นะพี่น้องเลย มือมาาอกก่อนีนโบเห็นเลยว่ามาท่านำชงชาทุงก๋วยมาข่ำผลิดี่เนาะว่ดศิลงน้ำก็ขุ่นฝนตกมือเื็นวานตกแข็งเลยปกติน้ำสีใสกว่านี้ไม่ทำอรเป็นเห็ดเป็นเขื่อนครับก,กอ่อนบอน้พุ่นเลยอนประตูน้ำพี่เนาะบ่อนเปิดน้ำไปให้ ชาวนาฝนเหตน,นาแหลกนาเซงเพี่น้ับน้ำคุณพี่น้องเอ้ยมาศิลงหินพี่น้องเบง่งฝนตก,กยังเป็นลำฝนตกไปมาสิไปรีวิวหมู่บ้านให้พี่น้องเบง่งยังมาสนนามาามามิร์ฟน้ำห้พี่น้องเบ่งไปเดินับพี่น้องมารีวิวหมู่บ้านพี่น้องบังบ้านน่าจระกีพี่น้องใกล้ๆกล้กลักกน ตรงไปเลี้ยวซาเออเลี้ยวขวาวงเต๋ไหมครับผม่ได้มาโลเตงเลยพี่น้องเลยอากา่วงเตะอูหลล่งเตะี่นีองห้นเย็นพี่น้องมีมีห้องเยนบ้านนาจันทร์พีงเย็นผสมบ เด้ยบ้านท่อนอาโอ้นี่แหละนี่ปรมแไเนาะอ่บนทางกีน่น้องเกือบซกานเกือบซ้ำกันนะกับบา้านรักโซก,กีน่น้องผมพากันกับหมดไม่ใล่ีน้องเลย ายามทรงการนกัราไทยเราคนใหม่คนมาเล่นลาอยากปกติกัแตงเอกัตั้งเทียนก็มาเล่นหน่ัเนาะนะครับนี่นแมนคนเต็มเลยแหละางทำเมื่อนี้นสมาขับปตนเอาสามสี่โมงแรนเลยมือนี้ไเล่นนะ่นมาตกหนกมันอง,องปกติตอนเที่ยงมามันเลยจหน่อยเต็ม ลพี่น้องเลยเพื่อนชีได้น้ำดำได้น้ำตกกะก่อนแยวบานเลยพี่น้องเพราะว่ามีพายเป็นปล่อยน้ำจากพายแล้วมาเป็นจังหวัมีน้ำดำก่อนทั้งบ้านทั้งบ้านทุกคนยังทานกะไทยตกกะพี่น้องทังนี้ดำสีเล่กเลยผู้เล้วน้องก็มีพี่น้องเลยผู้เขียวเยววะเราแล้วพี่น้องรองสำหรับทานทีระบาน้ำมาบนคอยไปถ่ายพี่น้องก็มีกนนี่แหละพี่น้องปกติ กตีน้ำสิไลยก่อนในถ่ายเพราะว่ามันปล่อยมาให้พี่น้องเป็นเห็นตานะพี่น้องหมู่บ้านที่วัดสิได้ดำเหล้วก่อนหมู่พี่น้องแต่ละปีประกันวิปายน้ะพี่น้องหน้าทางบ้านนี่มีเป็นงามเป็นยิ่เยียงย่ายแต่ทั้งบ้านคอยยิ่บ่คอยงามแบบนี้เป็นสวยเป็นห้องลายไร